สวัสดีค่ะ ยุฐิตารีย์ ก้องศักดิ์ศรีค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวและเป็นลูกจ้างบริษัทเอกชน รวมทั้งเป็นผู้บริหารบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่ง ทำงานแบบนี้มามากกว่า สามสิบ ปี มีตำแหน่งระดับหัวหน้างาน ต้องรับผิดชอบ งานสำคัญของลูกค้าคนไทยและต่างชาติ ทุ่มเทกับการทำงานมาโดยตลอด จันทร์ถึงศุกร์ทำงานบริษัทและธุรกิจส่วนตัว เสาร์อาทิตย์ทำงานธุรกิจประกันชีวิต มีรายได้ ห้าถึงหก หลักต่อเดือน มีเงินแต่ไม่มีเวลา ซึ่งยังไม่ตอบโจทย์ของชีวิต จุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เกิดขึ้นเมื่อคุณพ่อและคุณแม่เสีย โดยไม่มีโอกาสได้ดูแลท่านทั้งสอง ยุซึ่งเป็นลูกมีโอกาสได้แค่ไปร่วมงานศพ ซึ่งเป็นสองเหตุการณ์ที่ทำให้ยุรู้สึกสะเทือนใจ และรู้สึกผิดมากๆในหน้าที่ของความเป็นลูก ซึ่งถ้าย้อนเวลาได้ยุขอเลือกคุณพ่อคุณแม่ ไม่ทำงานหนักเพื่อเงิน แต่ขอเวลาเพื่อมีโอกาสไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงรู้ว่าการเป็นลูกจ้าง ถึงจะเป็นลูกจ้างที่มีตำแหน่งหัวหน้างาน ก็ขาดอิสรภาพทางด้านเวลา การสูญเสียที่เกิดขึ้นทำให้ยุทราบว่าวันนี้เราขยันทำงานมาทั้งชีวิต เพื่อคุณพ่อและคุณแม่ จะได้มีชีวิตที่สุขสบาย แต่เราไม่เคยมีเวลาให้กับท่านทั้งสองเลย มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าวันนี้มีเงินแต่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ และคนที่เรารัก ยุไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เพราะยุยังมีครอบครัวที่ต้องคอยดูแล และทุกคนก็รักและเป็นห่วงยุ ไม่อยากให้ยุมีวิถีชีวิตแบบเดิมๆ ทำงานหนักมากจนไม่มีเวลาพักผ่อน ยุจึงตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำมา สิบเก้า ปี เพื่อมาทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งเป็นธุรกิจที่รายได้ดีมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลามากขึ้น แต่งานที่ยุทำเป็นงานที่หยุดทำแล้วไม่มีรายได้ ไม่ ไม่สามารถส่งต่อได้ เพราะงานที่ทำเป็นงานเกี่ยวกับบัญชีและภาษี ต้องมีความรู้เรื่องบัญชีและรักในอาชีพ เปรียบเสมือนอาชีพหมอหรือวิศวกร ถ้าไม่รักและชอบจะทำได้ไม่ดี ยุก็เริ่มมองหาว่าจะมีงานอะไรที่ทำแล้วส่งต่อให้ครอบครัวได้ วิกฤตโควิดที่ผ่านมา มีเพื่อนที่ประสบปัญหาเรื่องรายได้ สามารถพลิกสถานการณ์ปัญหาหนี้สินด้วยธุรกิจออนไลน์ ซึ่งยุเป็นที่ปรึกษาเรื่องภาษีให้กับเพื่อนอยู่ มองเห็นความเป็นไปได้ของงานออนไลน์ ยุจึงเริ่มมองหาออนไลน์ที่ไม่กระทบกับงานประจำที่ยุทำอยู่ เพื่อเพิ่มช่องทางของรายได้อีกหนึ่งกระเป๋า จนกระทั่งวันหนึ่งได้รับโอกาสจากทวี ซึ่งเป็นลูกน้องเก่าที่เคยทำงานร่วมกันมา ได้เปิดโอกาสให้ยุรู้จักกับอินดีม ซึ่งยุเองก็มองหาธุรกิจออนไลน์อยู่แล้ว ก็เลยเข้ามาศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และตัดสินใจเข้าร่วมทำธุรกิจอินดีม โดยที่ตอนแรกก็คิดว่าสมัครเพื่อช่วยคุณทวีให้มีรายได้ แค่นั้นก็พอแล้วเพราะตัวเองเป็นคนไม่มีเวลา คงไม่สามารถทำธุรกิจตัวนี้ได้ แต่พอได้เปิดใจมาศึกษาเรียนรู้ระบบอย่างจริงจัง ยุจึงมองเห็นโอกาส การสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า และรู้ว่านี่คืองานที่ตามหามาทั้งชีวิต ก็คืองานที่สามารถหยุดทำและมีรายได้ ซึ่งซึ่งก็คือบำนาญนั่นเอง ยุตัดสินใจลงมือทำทันทีและเรียนรู้กับคนสำเร็จ ไม่ต้องลองผิดลองถูก และมีที่ปรึกษาคอยชี้แนะจับมือทำ มีระบบทีมและการเรียนรู้ที่ดีคอยสนับสนุน จนสามารถทำตำแหน่ง Star ได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลก และตำแหน่ง วี ไอ พี ภายในเดือนแรก ปัจจุบันตำแหน่ง Director ที่ตอบโจทย์มากกว่านี้ก็คือ อินดีมสามารถทำงานออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ไหนก็ทำได้แค่มีมือถือและสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เพียงแค่ยุตั้งใจทำอย่างจริงจังแค่ประมาณ สาม ปี ก็สามารถหยุดทำและยังมีรายได้ต่อเนื่องตลอดไป ไม่ต้องรอ สิบ ปี ยี่สิบ ปี เหมือนกับงานที่เคยทำมา และที่สำคัญยุสามารถทำไปพร้อมๆกับการได้ดูแลครอบครัวที่เหลืออยู่ ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศตามที่ยุต้องการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยุตั้งใจมาตลอด ณ วันนี้สำหรับยุคิดว่าอินดีมตอบโจทย์และเป็นธุรกิจที่ตามหามานานจริงๆ ทำไมยุเข้ามาธุรกิจเครือข่าย เพราะส่วนตัวเป็นคนที่มีความฝัน มีเป้าหมายชัดเจน อยากมีรายได้กระเป๋าที่สอง ต้องการหาอะไรทำเสริม แต่ด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน ทำให้ยุมีความคิดว่า ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำ และต้องสำเร็จในธุรกิจนี้ เพราะว่าวิกฤตโควิดทำให้เราเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะบริษัทที่ว่าใหญ่โตมั่นคง บริษัทมหาชน หรือแม้แต่บริษัทที่ใหญ่ระดับประเทศเองก็มีการปิดตัวลง เพราะผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อได้ ทำให้คนที่เป็นพนักงานประจำตกงาน โดนไล่ออก หรือแม้แต่เจ้าของบริษัทเองก็ตามได้รับผลกระทบ งานบนโลกใบนี้มันมีอยู่สองอย่างก็คือ Active Income กับ Passive Income ที่สามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ สิ่งแรกเลยที่ยุตามหามาทั้งชีวิตก็คืองานที่สามารถหยุดทำและมีรายได้ เปรียบเทียบกับการทำงานของเรานะคะ ที่ต้องบอกเลยว่า ถ้าเราหยุดทำเมื่อไหร่ รายได้หยุดเมื่อนั้น งานเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นๆ การที่เราอยากมีรายได้เดือนละหนึ่งแสน เราต้องมีไซส์ธุรกิจใหญ่ขนาดไหน ยกตัวอย่างเซเว่นนะคะ จะมีรายได้เดือนละหนึ่งแสน คุณก็ต้องมี สองถึงสาม สาขา และแต่ละสาขาของเซเว่นใช้เงินลงทุน สามถึงห้า ล้านบาท สิ่งที่ต้องมีไม่ใช่แค่เงินลงทุนนะคะ แต่คุณต้องมีความรู้ มี connection มากพอ งานเครือข่ายหรืองานอินดีมของเราเปรียบเสมือนงาน ซี พี เราทำในโมเดล ซี พี เราสามารถขยายสาขาออกไปได้ เพื่อนของเราที่อยู่ภายใต้สายงานของเรา ก็เปรียบเสมือน ซี พี เหมือนกัน สามารถขยายสาขาออกไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเราก็สามารถมีรายได้ดีๆแบบเซเว่นเช่นเดียวกัน ที่สำคัญกว่านั้น เราจะทำงานตอนไหนก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเปิดปากเมื่อไหร่ สาขาของเราก็เปิดเมื่อนั้น ที่ดีกว่านั้นเราเป็นสาขาที่สามารถเดินไปไหนก็ได้ แต่เซเว่นตั้งอยู่กับที่ต้องรอคนเดินเข้ามาอย่างเดียว เราสามารถขยายสาขาผ่านโลกออนไลน์ เราอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ มันสามารถทำได้ทั้งหมดเลย งาน Network Marketing หรืองานเครือข่ายเป็นอาชีพเดียวที่ใช้เงินลงทุนน้อย ผลตอบแทนสูง ถ้าเราอยากได้ธุรกิจไซส์เล็ก เราก็ลงทุนหลักพัน ถ้าต้องการได้ธุรกิจไซส์ใหญ่ก็ลงทุนหลักหมื่นเท่านั้นเอง เราจะสร้างเงินหลักล้านนะคะ เราก็ต้องมีระบบ แต่งานเครือข่ายอย่างงานอินเดียม บริษัทมีระบบหรือว่าคานผ่อนแรงให้กับเรา ไม่ต้องสร้างระบบ ไม่ต้องรู้จักคนเยอะ เริ่มต้นจากคนสองคน เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา ธุรกิจเครือข่ายถือเป็นธุรกิจที่มีความยืดหยุ่นสูง ทำได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ จัดเวลามาทำอย่างจริงจัง วันละ สองถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ สามารถสร้างรายได้หลักให้กับเราเป็นกระเป๋าที่สองที่สาม โดยไม่กระทบกับงานประจำ เพียงแค่เราสร้างและขยายองค์กร หรือว่าสร้างทีมเสร็จนะคะ เราจะมีรายได้มั่นคง และตอบโจทย์ในเรื่องของอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลา และที่สำคัญ หยุดทำแล้วยังมีรายได้ เพราะไม่มีงานไหน ที่สามารถทำเสร็จแล้วเสร็จเลย สามารถสร้าง Passive Income ดูแลคนที่คุณรักได้ตลอดชีวิตและตลอดไป เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆค่ะ ที่เราต้องทำธุรกิจเครือข่าย สำหรับธุรกิจอินดีมก็เป็นธุรกิจเครือข่ายของผู้บริโภคเช่นเดียวกัน เราก็มีสินค้า สินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง เป็นมาตรฐานของโลก มีส่วนผสมที่สำคัญ มีเอกลักษณ์เฉพาะ มีที่อินดีมเท่านั้น ซึ่งบริษัทอินดีมก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม และดูแลสุขภาพ ซึ่งเป็น megatrend ของโลก ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ดูแลล้ำลึกถึงระบบแกนเซลล์ ซึ่งต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้ คนหันมาดูแลสุขภาพ และความสวยความงามของตัวเองมากขึ้น และหลังจากที่เราเจอวิกฤตโควิด ทำให้เราเรียนรู้ว่า สามปีที่ผ่านมา เราต้องทานอาหารเสริม เราต้องสร้างภูมิด้วยตัวเองเพื่อต้านโควิด ฉีดวัคซีนก็ไม่ได้ป้องกันให้เราไม่ติดโควิดนะคะ แต่แค่ป้องกันไม่ให้เชื้อโควิดลงปอดเท่านั้น เพราะฉะนั้น คนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้น ทั้งภายนอกและภายใน และที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ เรามีผู้บริหารที่มากความสามารถ ก็คือคุณก้อง เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน คุณก้องเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปี คุณก้องเป็นประธานกรรมการบริษัท อินดีมกรุ๊ป มี vision ที่ทันสมัย และเรายังมี partner มีต้นทุนในเรื่องของการทำธุรกิจเยอะมาก และนอกจากคุณก้องแล้ว ยังมีผู้บริหารที่มากความสามารถ เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ในแต่ละสาขาอาชีพ เป็นมืออาชีพในแต่ละด้านด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดในวันนี้ เรามีบริษัทมากมายมาเป็น partner รวมไปถึง บริษัท เอ็น อาร์ เอฟ ซึ่งมีทุนจดทะเบียนมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท มาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของบริษัท อินดีมกรุ๊ป ด้วยค่ะ และตอนนี้ธุรกิจ อินดีม ยังทำอะไรที่เป็น future รองรับอนาคตของเราชาว อินดีม อีกด้วย เช่น แอนโทเค็น ไอ ดี Point ให้เราได้มาเป็นเจ้าของเหมืองขุดเหรียญร่วมกับคุณก้อง และยังได้รับ reward ปันผลของสามเหรียญทุกๆเดือนด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Bitcoin Litecoin Dogecoin ในทุกๆเดือน ไม่ต้องสร้างเหมืองขุดเอง ผู้บริหารทำให้เราทั้งหมดแล้วนะคะ และที่สำคัญที่สุดในวันนี้ อินดีมเอง เปิดโอกาสให้คนธรรมดาอย่างพวกเรา สามารถหยิบจับเครื่องมือในการสร้างอาชีพ เป็นอีกหนึ่งวิชาชีพที่สามารถทำในโลกออนไลน์ และทำในยุคของ New Normal แบบนี้ได้ ทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่ไม่รบกวนงานประจำหรือธุรกิจที่เราทำเลย แล้วเรายังสามารถขยายสาขาได้ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็ลงทุนน้อย แต่ก็สามารถขยายสาขาได้แบบไม่จำกัด และเป็นธุรกิจที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ง่าย ใช้ต้นทุนต่ำ ความเสี่ยงน้อย คืนทุนไว ทำกำไรได้มาก ค่ะ หลายคนเข้ามาในอินดีม สามารถพลิกชีวิตได้ มีหนี้ก็สามารถปลดหนี้ได้ในระยะเพียงสั้นๆ คนที่ต้องการมีอาชีพที่สอง สามารถทำได้โดยไม่กระทบกับงานที่เขาทำ คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจอินดีม เข้ามาแบบไม่มีประสบการณ์ ก็สามารถสำเร็จได้ที่อินดีม เพียงแค่คุณเชื่อมั่นและเปิดใจเรียนรู้ สำหรับคนที่อยากเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับคุณก้องด้วยการเริ่มต้นง่ายๆ เพื่อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ในระยะเวลา สามถึงห้า ปี สามารถหยุดทำและมีรายได้ อินดีมเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ เป็นธุรกิจที่มั่นคงและพร้อมเติบโตไปกับกระแสโลก ก้าวทันโลก ด้วยความสามารถของผู้บริหาร และอยากให้ทุกคนเข้าร่วมธุรกิจเพื่อได้มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวและคนที่เรารัก อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าหากคุณเปิดใจเรียนรู้ แล้วเข้ามาร่วมงานกับบริษัทอินดีม คุณตัดสินใจไม่พลาดแน่นอนค่ะ มันจะดีกว่าไหม หากคุณสามารถกำหนดวันเกษียณได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้อายุเป็นตัวกำหนด นอกจากนี้อินดีมยังมีทีมงานที่ดี ที่พร้อมจะสนับสนุนทันที และมั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอน แค่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วมาสำเร็จไปพร้อมกัน เพราะคุณก้องเชื่อว่า ทุกคนสำเร็จได้ถ้ามีเครื่องมือที่ดี เครื่องมือที่ดีก็คืออินดีม เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีม สวัสดีค่ะ